สวัสดีครับผมลุงพีเอสครับ
สวัสดีครับ ผมบอยพระแท้นะครับ
ครับ วันนี้ก็ได้มาขอแบ่งปันพระพี่ชายนะ เท่าไหร่บ้างพี่
ก็มีนี่นะเป็นลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับแล้วก็หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลวงพ่อทวดเป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับสองปกสององค์นะครับอันนี้ก็
มีอะไรบ้าง เท่าไหร่บ้างพี่
เอาอะไรก่อน
แพงวะเนี่ย ลูกอมพ่อคงแล้วกัน
ลูกอมเนี่ย แบ่งเบาๆเลยแล้วกัน
ตลับสามหัว
ตลับมันหนักนะ เอา75,000
โอ้ยแรงไปป่ะพี่
75,000ไปได้โอ้ขายกันเป็นแสนโอ้แบบเนี้ย
เอางี้น้องขอ50,000แล้วกัน
50,000ไม่น่ารอดหรอลุง
ขอ50,000 แล้วกัน
ขอ 55แล้วกัน
อ่ะโอเคจบ
อันนี้แบ่งให้นะ
โอเค
ผมไม่เปิด75,000ต่อ50,000บาตายแล้ว
อ่ะปกแล้วพี่อ่ะปกอุทิมรุ่นแรกปี18ตลับเพชร
อันนี้รุ่นแรกตลับเพชรแท้เม็ด5ตังค์
เท่าไหร่พี่
อันนี้ให้คู่นะมี2องค์ก็เอาเป็นว่า
เอาสององค์
คู่นี้พี่ขอแล้วกันคู่นี้เอาไป140,000เพราะมันเพชรแท้ด้วยนะ
140,000อันนี้
140,000
ไม่ต่อแล้วกันพี่เพราะว่าผมไปได้เกิน
เพราะราคาแบ่งแล้ว
ว่าผมขายได้แสนกว่าองค์หนึ่ง อ่ะผมไปได้เกินอ่ะผมไม่ต่อแล้วกันอันนี้ผม
โอเค ต้องงี้ดิ
อ่ะอันเนี้ยปู่ทวด10 ขีดท็อปสุดเลย
อันนี้10 ขีดตลับบาท
รุ่น4
ตลับเป็นบาทแล้วรุ่น4นี่ท็อปสุดใน
อ่า
ของเหรียญไข่แล้ว
อ่า
เอาราคานี้เอาไป80,000แล้วกันภาพหย่อนหน่อย
80,000ขายได้แสนกว่าอ่ะไม่ต่อนี่ไม่ต่อ80 ไม่ต่อ
ต้องงั้นดิไม่คือเปิดก็บ่งบางแล้ว
ทอง ก็เกือบ40,000แล้ว ตลับทองอันเนี้ยปูดูบัวข้าง
กูดูบัวข้างนี้ก็เป็น
อ่า
มีจานนะดูดิมีจานตลับใบหนึ่ง
เท่าไหร่พี่
ตอนนี้ก็น่าจะมีถ้าเปล่า 5-6 หมื่น อันนี้ความตลับเอา72,000แล้วกัน
อันนี้ต่อหน่อย <laughs> อันนี้ต่อหน่อยมันต้องต่อแล้วแหละ ต้องต่อแล้ว
72,000โอ้
60จบเลยเพราะว่าที่เหลือผมก็ไม่ต่อแล้วนะ อันนี้ก็ไม่ต่ออันนี้ก็ให้เต็มอันนี้ให้เต็มอันนี้ขอต่อแล้วกัน60แล้วกัน
โอเคได้งานได้2 องค์แล้วก็โอเค
โอเค โอเค
งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ
วัน นี้ก็ขอบคุณที่พี่แล้วกันที่แบ่งปันผม 5 องค์เอาแบบว่าเอาไปเกิดแล้วกันเอาไปเกิดแล้วกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็คือ ผมขายนะครับขายให้มือไหลก็น้องมาอุดหนุนก็คือเปลี่ยนซื้อขายกัน
ครับผม
ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับแล้วก็ลุงพีเอสนะครับ
ขอบคุณครับผม
นะฮะก็ ฝาก สวัสดีครับนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ